สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวสอง แอดออนนั้นก็ก็สองแอดออนอะเออจะพูดอะไรอีกวะลืมลืมลืมโอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเดี๋ยวครับสองแอดออนนี้จะเป็นอะไรไปเอ้ยใช่ก่อนไปดูนะครับผมก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามนะครับผมสั่นกระดิ่งด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอ่ะถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันครับไปโอเคครับผมก็มาเริ่มที่แอดออนแรกกันเลยซึ่งแอดออนนี้จะผมจำไม่ได้ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไรแต่มันถ้าจำไม่ผิดมันจะแปลว่าสัตว์ในตำนานนะครับผมซึ่งนี่คือคือหัวที่ผมใส่อยู่จากเจ้าเซเบโลหรือหมาสามหัวเซเบรัสนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าอ่ามันมีตัวอะไรบ้างในแอดออนนี้คือมันจะเป็นไข่มานะครับผมไข่ฮึบตัวแรกนะครับผมชื่อเดรกเดรกน่าจะไม่ผิดน่าจะเป็นมังกรพิกซี่น่าจะเป็นพูดอะไรเนี่ยฮิปโปแคมโปอะไรวะแล้วก็อะไรเนี่ยคอกาคอกาทริสเหรอหรือทริแล้วก็เซเบโลมาสามหัวหรืออีกชื่อเป็นเซเบรัสนะครับผมก็เป็นโทรแล้วก็เวนดิโกมีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าเจ็ดตัวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยเดรกเป็นมังกรอ๋อเป็นมังกรไม่มีปีกอ๋อเป็นเอ้ยมันมันควรจะอยู่ในน้ำไหมวะตัวเนี้ยเออแล้วเรามาดูฮะมันควรอยู่ไหมอะเหมือนมันมันเป็นเหมือนมังกรที่ควรอยู่ใต้น้ำอะแต่ผมว่าไม่น่าใช่เว้ยเออโอเคฮะตัวที่สองเป็นพิกซี่เป็นพูดเออมันตีกันด้วยเว้ยเอาใหม่เอาใหม่เนี่ยเป็นพูดพูดตัวน้อยนะครับผมอ้าวอีกตัวหนึ่งทำไมไม่ไปไหนเลยนี่ฮะโอ้แจ๋วอ่ะเอาแล้วเจ้ามังกรตัวนั้นไปไหนละอ๋อนี่ไงเฮ้ยมันจะตีกันไหมนะเดินมาใกล้กันแล้วเรียบร้อยเฮ้ยผมชอบท่าโจมตีมังกรเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเตรียมสู้เตรียมสู้ตุ๊บเรียบร้อยตัวต่อไปฮะเป็นฮิปโปคอมโปเอ้ยแคมโปเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยขี่ได้ด้วยอ่ะตัวนี้ขี่เอ้ยตัวนี้ควรอยู่ในน้ำไหมเนี่ยใช่ไหมเออตัวเนี้ยผมผมน่าจะจำผิดเอ้ยมีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วยก็มีตัวอะไรอยู่ในน้ำด้วยเอ้ย อ๋อ นี่ไง อ๋อ ตัวนี้เอง มันควรจะอยู่ในน้ำ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ อ๋อ จะเป็น cockatrice หรือ cockatrice นะครับผม ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร ขออภัยด้วยกัน ผมไม่รู้ อ๋อ ไอตัวนี้ เฮ้ย มันทำอะไรของมันวะ เหมือนมันเหนื่อยอะ เออ ประมาณเนี้ย ตัวต่อไปก็เป็นเซเบโลหรือเซเบรัสหมาสามหัวนะครับผม อุ้ย ตัวใหญ่มาก หรือว่าเราจะพบตัวนี้ได้ในนรกวะ ผมว่านะ เออ มันควรอยู่ในนรกตัวเนี้ย ไม่มีเสียงร้องเหรอ อ้าว ไม่มี อุ้ย เสียงมันตอนโดนตีนี่มันอันนี้ด้วย ต่อไปเป็นเจ้าโทร อุ้ย ทำไมมันยืนนิ่งเลย เฮ้ย ทำไมมันนิ่ง เฮ้ย มันเป็นไรอ่ะ มันยืนนิ่งเลย อ๋อ หรือว่ามันห้ามโดนแสงแดด โทรอ่ะ เออ ใช่ เป็นโทร ห้ามโดนแสงแดดหรือเปล่า นี่ไง โอ้โห มันโดนแสงแดดไม่ได้ครับผม ถ้าโดนมันจะกลายเป็นหินเลย ผมว่านะ ตัวเนี้ยมันต้องโผล่มาตอนกลางคืนแน่ๆ เออ อืม อึดอยู่นั่นเนี่ย ต่อไปเป็นเวนดิโก้ อ๋อ เป็นเจ้าตัวนี้ เป็น เหมือนมาจากเกมอะไรอะ จำไม่ได้ เนี่ย ตัวเนี้ย เฮ้ย แต่ผมชอบร่างโมเดลมันอะ มันเท่ แค่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ตัวนั้นมันขี่ยังไง ไอ้ตัวม้า ม้าหรือเปล่า ตัวที่มันอยู่ในน้ำ เออ ไอ้ตัวเนี้ยมันขี่ได้ เนี่ย ขี่ได้แต่จับยังไงอะ เออ ประเด็น เดี๋ยวผมต้องหา หาอะไรมาใส่แล้วล่ะ ผมว่า สเกล ฮิปโปแคมโป เอ้ย หรือว่าเอาอันนี้มาใส่วะ นี่ เฮ้ย อันสเกลนี่มันหนังไม่ใช่หรอ เออ เป็นเกล็ดมัน เออ ไม่ใช่หนัง แล้วมันต้องใช้อะไรวะ ในการจับ หรือใช้ในการขี่ หรือมันแค่นั่งได้เฉยๆ เหมือน เอ้ย เอ้า อันนี้มันที่ขี่เดรกนี่หว่า เอ้า เดรก เดรกก็ขี่ได้เหรอ เอ้ย เดี๋ยวผมไปดูเดรกก่อนแล้วกัน มังกรตัวนั้นอยู่ไหนเอ่ย อ่า นี่ไง อ๋อ นี่ไง อ๋อ ใส่ saddle แล้วก็ เอาแล้วขี่ยังไงอ่ะ อ๋อ ใส่ saddle แล้วขี่ยังไงอ่ะ ผมขี่มันไม่เป็น ทุกคน เฮ้ย ไปไหนรอก่อน เฮ้ย มัน มันขึ้นขี่ยังไงอ่ะ กด shift เหรอ เอ้ย ไม่ shift ดิ กดย่อเหรอ เฮ้ยมันขี่ยังไงวะ ผมว่ามันต้องมีของอะไรทำให้มันขี่ได้แน่นอนเลย อ่า อันนี้ก็ไม่น่าใช่ อะไรมันจะทำให้ขี่ได้วะ ผมไม่มั่นใจว่ะอันนี้แต่อุ้ยอุ้ย มันดุ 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 อ่ะลองลองเรียกตัวตัวใหม่ออกมาดิ อันนี้ขี่ไม่ได้ปุ๊บ พอเอา saddle ปุ๊บใส่ เอ้าไม่ใส่ให้อีก เอ้ย เมื่อกี้มันขึ้นขี่แล้ว เอ้ย หรือเมื่อกี้ม้าวะ เออ ผมว่าม้าชัวร์ โอ้อะไรวะ แค่แล้วก็ อุ๊ย โทษที แค่แล้วก็ชิ้น อ่า ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นนะ อยู่ไหนอะ นี่ฮะ เป็นปีก ปีกนะครับผม เห็นนะ ปีกดำๆอยู่ด้านหลังเนี่ย ผมขี้เกียจเปลี่ยนมุมกล้องให้ดู อ่า เมื่อเรากดนะครับ กดกระโดดหนึ่งที่ อ้าว ไม่บินวะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ อ๋อ นี่ไง โอเค บินละ นี่ครับผม เวลาเราจะลงก็ ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นโหมดเอาชีวิตรอดก็กดกระโดดสองครั้งมั้งครับ ก็จะบินขึ้นไป แต่ผมยังงงไอ้ตัวนี้ว่ามันจะขี่ยังไงวะ เออ แปลกเว้ย ส่วนโทรนี่ก็ กลายเป็นหินเรียบร้อย นิ่งแข็งเลยทีนี้ โอ้ย โอ้ผมถอดปีกก่อนดีกว่าผมว่า โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดู add-on ต่อไปกันเลยว่าจะเป็นยังไง ไป โอเคครับผมก็ผมจะมาให้ดู แอดออนตัวที่สองกันนะครับผมเป็น นี่ฮะ โกเลมตัวใหญ่ โกเลมตัวใหญ่ โอ้โห ดูน่าเกรงขาม เออ โกเลมใหญ่ฮะ โกเลมใหญ่ แค่เดี๋ยวเราไปเรียกที่อื่นกันดีกว่า ผมว่าเรียกตรงนี้เนี่ย เสียงมันน่ารำคาญ เสียงอะไรมันระเบิดไปมาวะ ผมก็มาจาก แอดออนตัวเมื่อกี้นะครับผมก็ ยังอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนเอาออก ว้าย โอ้ อันนี้ก็ได้เหรอ นี่ฮะ เป็นโกเลมใหญ่ อุ้ย อ๋อ มันไม่สู้กับพวกนี้เหรอ โอเค ไม่เป็นไร เอาแค่ให้ดูกันละกันว่า มันน่าจะน่าเกรงขามมากเลย เพราะ ตัวมันใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเรียกใกล้ๆเซเบรัสดูฮะ เซเบโล เซเบโล เซเบรัส ปุ๊บ อ้าว ไม่ได้เหรอ อ๋อ สงสัยมันต้องใช้อันนี้ อ้าว ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ โอ้ อะไรวะ อ่ะ เรียกตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว วางผิดเวน ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ อ่า ฮึบ วาง ปั๊บ อ่า นี่ไง ตี ตีไหม ตีครับ นี่ไง โอ้โห ศึกระหว่างโกเลมปะทะเซเบรัสนะครับผม นี่ฮะ โอ้โกเลมก็อึดเซเบรัสก็อึด อืมถ้าหมู่บ้านมีโกเลมแบบนี้นี่สบายใจได้เลยนั่นน่ะ ตายยากก็ยากอ้าว โห โกเลมโหดๆนี่โดนเซเบรัสฆ่าตายแล้วนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเรา <laughs> ลองอีกตัวแล้วกันเป็น snow golem ครับผม อ่า snow อ่านี่ไง snow golem โอเคฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วาง ปั๊บอ่านี่ไง นี่นี่ไง โอ้ โดนตีทีเดียวตายเลย โอเคผมจะสร้างมาเป็นกองทัพเลยนะทีนี้ โอเค ผมจะสร้างกองทัพใหญ่ๆเลยเอามาตีกับเซเบรัส ปึ๊บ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 โอเคฮะ เดี๋ยวจะเร่ง speed แล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเกินไป มา ได้ละ นี่ฮะ เซเบรัสมันเดินอะไรไปทางนู้นเนี่ยโอ้โหผมต้องเรียกเอาเซเบโลออกมาละเอาตัวใหม่ก็ได้ปะเซอร์อ่ะนี่ไงเจอละ ฮึบแล้วก็เรียกออกมากลางดงมาเลย นี่มา นี่ลุมตีฮะเอาโกเลมตัวนั้นออกฝูงไว้ อ่ะโกเลมตรงนี้ก็ได้ปะจะไหวไหมจะไหวไหม เฮ้ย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 โอ้เซเบโลนี่ อือหือโดนตีแบบหนักหน่วงครับผม เอามาปะทะกันเลยอืม เฮ้ยผมว่าไม่รอดว่ะ เสริมทัพหน่อยละกัน เอ๊ะอันนี้มันสร้างไงวะผมลืมเอ้าวางผิดไปวางแล้วหรออ่านี่ไงโอเค อ๋อมันวางแบบนี้ได้นี่หว่า ฮึบฮึบอ่ะวางเยอะๆเลย นี่นี่นี่ออกมาเยอะๆเลย เอ้าโอ้ทำไมผมชอบอันนี้ตลอดเลยวะ นี่นี่ฮะไปเลยไปเลย ไปเลย เหล่ากองทัพทั้งหลาย จัดการเซเบโลให้มันตายไปเลยไปเออต้องแบบนี้ กองทัพโกเลมกับอุ้ยสัตว์ร้ายเซเบโลจากขุมนรกอ่า โอ้ตายหมดแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยโอ้โหโกเลมก็สู้เซเบโลไม่ได้ครับปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยวางผิด เอาอ่าโอเคฟักทองธรรมดาก็ได้นี่หว่าเฮ้ยโอ้มันตีไอ้เดรกนี่ได้ด้วยเหรอเฮ้ยผมขอดูคู่นี้ก่อน ใครจะอยู่ใครจะไปอุ้ยโอ้โหโหดกว่า เฮ้ยโอ้โห เชี่ยเออผมเกือบลืมไปเลยไอ add-on อันเมื่อกี้มันมีดาบมาเพิ่มด้วยผมก็ลืมให้ดูเป็นสองดาบนะครับผม นี่ฮะ เป็น Luke Sword กับ Sword of Hate Sword of Hades หรือเปล่า แล้วก็นี่ฮะ เป็นดาบนี้ ก็เป็นไงฮะสอง add-on นี้ที่ผมรีวิวอุ๊ยตอนมันตายมันนอนลงด้วย แล้วเราจะอุ๊ย โอ้โห อุ๊ยเราได้อ๋อนี่ไง เรา อ๋อมันจะเป็นได้ enchant มาเหรอ ได้ enchant แบบติดไฟมา นี่ฮะเดี๋ยวเราลองตีดู อุ้ย ตายเลย โคตรแรง สอง แอดออนนี้ก็เรียบร้อย โอเค โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสอง แอดออนนี้ ผมชอบมากเลยมันแบบ แบบมังกรมีมังกรด้วย มังกรที่ไม่มีปีกนะ เออ แต่แล้วก็มีเป็นเจ้าเซเบโลนะครับผม หรือเซเบรัสหมาสามหัว แล้วก็อีกแอดออนหนึ่งก็จะทำให้โกเลมอะดูบึกบึนดูใจเกเรนะครับผม <laughs> โอเคฮะ ก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับผม สนุกดีผมชอบ ลิงก์โหลดจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ไปอุดหนุนเขาแล้วกัน อืมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ๊ะ มันจะพาเราลอยไปถึงไหนเนี่ย โอเคฮะ ไปละ บ๊ายบาย